สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ความรู้สึกและอารมณ์นะครับ มันคือชีวิตของคุณ คุณจะต้องแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์เพื่อการมีชีวิตของคุณ ถ้าคุณเก็บกด ถ้าคุณปกปิด ไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณน่ะ คุณจะไม่ได้เป็นตัวคุณ คุณครับ เอ่อ คุณมีชีวิตอยู่ด้วยกันสองโลกนะครับ เอ่อ โลกภายในกับโลกภายนอก โลกภายนอกนี่คือโลกภายนอก โลกภายในเนี่ยคุณมีวิญญาณอยู่ที่นั่น เอ่อ โลกภายนอกเนี่ยเป็นโลกที่มันโปรแกรมคุณ เอ่อ ให้มีชีวิตด้วยความคิด เอ่อ ส่วนโลกภายในของคุณคือความรู้สึกและอารมณ์ ซึ่งโลกภายนอกกับโลกภายในนะครับ มันจะขัดแย้งกัน แต่ตัวตนที่แท้จริงของคุณอ่ะ อยู่ในโลกภายในคือความรู้สึกและอารมณ์ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่แท้จริงของคุณนะครับ คุณจะต้องแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์จากภายในออกสู่ภายนอก แต่โลกนี้มันเป็นนรกครับ มันไม่อย่างนั้นสิครับ มันจะโปรแกรมและควบคุมคุณผ่านความคิด มันจะให้คุณมีชีวิตไปตามความคิดของมัน ซึ่งไอ้ความคิดน่ะมันจะขัดแย้ง เอ่อ และตรงข้ามกับความรู้สึกและอารมณ์ของคุณ ซึ่งถ้าคุณดำเนินชีวิตไปตามความคิดนะครับ คุณก็จะมี เอ่อ ชีวิตของชีวิตอื่นที่ไม่ใช่ชีวิตของคุณ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเก็บกดความรู้สึกและอารมณ์นะครับ เอ่อ สมมุติว่า เอ่อ ใครพูดอะไรมาหรือ เอ่อ ว่าอะไรมาที่คุณรู้สึกไม่พอใจไม่ชอบเนี่ย แล้วคุณเก็บกดไว้ คุณไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์นั้น คุณคิดว่าเป็นสิ่งดีหรือยังไงที่คุณเก็บกดความรู้สึกและอารมณ์นั้น มันอาจจะดีที่ เอ่อ คนส่วนใหญ่ในโลกภายนอก เอ่อ ไม่ได้มองว่าคุณแบบว่าอารมณ์ร้าย แต่มันไม่ดีตรงที่คุณไม่รู้จักตัวเอง คุณไม่ได้เป็นตัวเอง เพราะคุณไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์นั้น การเก็บกดของคุณนะครับ ถ้าคุณเก็บกดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ปัญหาของคุณนี่จะยังไม่หายครับ จะยังคงอยู่อย่างนั้น เอ่อ คุณเก็บกดเรื่อยๆครับ มันจะทำร้าย เอ่อ สุขภาพร่างกายคุณ เพราะอะไรที่เกิดขึ้นกับสุขภาพร่างกายเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีนะครับ มันต้องการพยายามให้คุณแสดงออก คุณต้องแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์นั้น เอ่อ แต่ถ้าคุณไม่แสดงออก คุณเก็บกด คุณเอาสิ่งที่ไม่ดี สิ่งลบๆ เอ่อ ฝังตัวอยู่ในร่างกายคุณ คุณก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา แล้วคุณ เอาเอ่อความโกรธลงอยู่ในจิตใต้สำนึก คุณก็จะเจอสิ่งที่ทำให้คุณเกิดตรงอย่างนั้นนะในจิตเอ่อสำนึกอยู่ในโลกภายนอก ซึ่งเอ่อ คุณต้องเจออย่างนั้นจนกว่าคุณจะแสดงออกความรู้สึกอารมณ์ แต่ถ้าคุณเก็บเงียบเก็บเงียบ คุณก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละคุณก็จะระทม คุณจะกลายเป็นตัวตนที่ไม่ใช่คุณ เพราะตัวตนของคุณมันอยากแสดงออก ผมบอกแล้วคุณเรียนรู้จากการแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ เมื่อคุณได้แสดงออกแสดงออกไปเนี่ยความรู้สึกและอารมณ์ของคุณจะเปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณเก็บเก็บเก็บ คุณจะเป็นตัวตนใหม่ทันที คือตัวตนที่คุณมีชีวิตตามโลกภายนอก คือโลกภายนอกมันจะไม่ให้คุณแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ที่ไม่ดี คุณก็จะมีชีวิตไปตามโลกภายนอกคือคุณก็จะกลายเป็นอีโก้ อีโก้เนี่ยมันจะกลายเป็น pattern เป็นนิสัย เป็นสิ่งที่คุณเลือกในการเผชิญกับปัญหา เวลาคุณเจอใครว่าอย่างเงี้ย คุณก็เลือกเผชิญกับปัญหาด้วยการเงียบ เงียบ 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 การเงียบเนี่ยครับ มันเป็นการไม่แสดงตัวตนของคุณ การไม่แสดงตัวตนนะครับทำให้ทำให้คุณเป็นตัวตนอื่น ซึ่งเป็นตัวตนอีโก้ ชีวิตเนี่ยครับ คุณต้องมีตัวตน คุณต้องแสดงออกตัวตน คือคุณต้องแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ ถ้าคุณไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ คุณจะเป็นตัวตนใหม่ทันที คือจะเป็นตัวตนอีโก้ทันที อีโก้จะพัฒนาและเติบโตขึ้นในคุณ คุณจะมี coping mechanism หรือการเลือกที่จะแก้ปัญหากับสิ่งที่เจออย่างนั้นนะอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งอันนี้มันเป็นนิสัยอีโก้ของคุณ นิสัยอีโก้ของคุณเนี่ย อันนี้ครับ ถ้าคุณนิ่งเงียบ คุณนิ่งเฉยนะครับ คุณเก็บกดนะครับ มันทำให้กลายเป็นคุณมีความเครียด มีความเครียดอยู่ภายในที่มันรอวันปะทุ มันทำให้คุณกลายเป็นคนนิ่งเงียบ เป็นคนเฉยเมย เป็นคนไม่ใส่ใจในความรู้สึกและอารมณ์ เพราะคุณเข้าไม่ถึงความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเอง ไอ้ความรู้สึกและอารมณ์ที่คุณไม่แสดงออกเนี่ย มันจะทำให้คุณไม่รู้จักและไม่เข้าใจตัวเอง เพราะว่าคุณไม่แสดงออก คุณเก็บ เก็บ เก็บมันไป จนคุณเป็นมีนิสัยอีโก้ มีตัวตนอีโก้ ซึ่งคุณคิดว่าเวลาคุณเจออย่างเงี้ยแล้วคุณต้องเงียบ อันนี้คือเป็นนิสัยคุณ เพราะว่าคนอื่นในโลกภายนอกเนี่ย เขาก็จะมองคุณว่า เออ เวลาใครว่าอะไรมาเนี่ย เออ คุณไม่เป็นคนที่ไม่มีปากเสียง คุณก็ต้องเป็นคนเงียบ คุณต้องเป็นอย่างนั้นตามโลกภายนอก อันนี้แหละคือคุณตอแหลตัวเอง คุณหลอกตัวเอง คุณสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา จากการที่คุณไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ ตัวตนใหม่ของคุณนะครับ คือตัวตนอีโก้ ซึ่งมันจะยากมากที่คุณจะหลุดออกพ้นออกจากตัวตนนี้ เพราะคุณ เอ่อ ปฏิบัติตัวแบบนี้เป็นแพทเทิร์นนิสัยแบบนี้จนกลายเป็น นิสัยและกลายเป็นตัวตนอีโก้ที่ควบคุมชีวิตคุณ คุณถ้าคุณไม่มีความรู้จิตวิญญาณนะครับคุณจะไม่รู้เลยซ้ำว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยนิสัยเอ่อไม่โต้ตอบนิสัยนิ่งเงียบเนี่ยมันคืออีโก้ที่ควบคุมคุณ คุณต้องมีความรู้จิตวิญญาณถ้าคุณมีคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้แสดงออกความรู้สึกอารมณ์ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วมันทำให้คุณเก็บกดมันทำให้คุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองจนทำให้คุณตายเป็นอีโก้อยู่ณทุกวันนี้ชีวิตที่ดำเนินไปด้วยเอ่อตัวตนอีโก้นะครับมันจะทำให้คุณไม่พบความสุขเพราะคุณไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริงของคุณโอ้อีโก้นะครับมันคือวิญญาณชั่วคือเอ่อพลังงานลบมันจะทำให้ชีวิตคุณนะครับเจอแต่สิ่ง สิ่งที่ไม่ดีเพราะอะไรอ่ะเพราะคุณมีชีวิตอยู่ที่ตัวตนอีโก้คุณไม่เอาตัวตนของคุณออกมามีชีวิตเพราะการเก็บกดการนิ่งเงียบที่ไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ของคุณนั่นเองคุณครับเออหลายคนนะครับที่เออเป็นคนไทยนะครับจะถูกบอกถูกสอนให้นิ่งเงียบไม่ให้แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ทำให้คนไทยนะครับส่วนใหญ่มีอีโก้แบบนี้ คืออีโก้ที่แบบว่าไม่หือไม่อือนิ่งเงียบไม่แสดงความเป็นตัวเองไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์จนไออีโก้ตัวเนี้ยมันลุกลามไปกับเอ่อ กับชีวิตในหลายๆด้านต่างๆนานามันทำให้เขาไม่ได้เป็นตัวเองทำให้เขาไม่เข้าใจมันทำให้เขาไม่รู้จักถามมันทำให้เขาไม่รู้จักเข้าตอบมันทำให้เขาเอ่อเข้าใจไปตามอีโก้ของเขาเองเพราะเขาไม่ ไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าที่จะถามเพราะความเก็บกดเพราะความนิ่งเงียบ ของตัวเขาเองทำให้เขาเขาจะโง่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 เพราะอีโก้ของเขาเองเขาจะมีชีวิตอยู่กับ อีโก้มันจะเป็นกรอบเป็นกรงขังที่ครอบเขาไว้แล้วเขาจะมีชีวิตอย่างนี้ต่อไปจนตายถ้าเขาไม่ฆ่าอีโก้ ผมบอกได้เลยการเก็บกดนะครับมันจะทำให้คุณเป็นอย่างนี้ชีวิตคุณจะ เอ่อ ไม่มีสีสันชีวิตคุณจะเอ่อไม่ได้มีความเข้าใจใหม่ชีวิตคุณจะสังกตายอยู่กับ อยู่กับความเฉยเมยความนิ่งเงียบไอ้ความเฉยเมยความนิ่งเงียบของคุณเนี่ยมันทำให้คุณไม่รับรู้ความรู้สึกและอารมณ์อันดับแรกคุณจะไม่รับรู้ความรู้สึกและอารมณ์ของคุณก่อน ว่าคุณรู้สึกยังไงเพราะคุณจะมีพฤติกรรมมีนิสัยแสดงออกเป็นพฤติกรรมหรือนิสัยของอีโก้ไป ทำให้คุณไม่แสดงออกพฤติกรรมนิสัยจากตัวตนที่แท้จริง สิ่งนี้มันทำให้คุณไม่ได้เป็นตัวคุณเอ่อการที่คุณแสดงออกตัวตนอีโก้อันนั้นน่ะจนมันกลืนเป็นตัวคุณจนคุณไม่รู้จักและไม่เข้าใจตัวเองไม่รู้ความต้องการที่แท้จริงของตัวเองไม่รู้เป้าหมายชีวิตไม่มีความเข้าใจตัวเองไม่รู้ความรู้สึกของตัวเอง การไม่รู้ความรู้สึกของตัวเองมันสำคัญมาก มันส่งผลต่อคุณไม่รับรู้ความรู้สึกและอารมณ์ของคนอื่นเวลาคุณไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ว่าจะกับคนในครอบครัวกับเพื่อนหรือกับคนรักที่คุณเจอ คุณจะคบกับเขาไม่ได้นาน เพราะคุณไม่ได้รับรู้ความรู้สึกและอารมณ์ของเขา เพราะว่าคุณไม่ได้เข้าถึงความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเอง ความสัมพันธ์ที่คุณมีในโลกภายนอกนะครับ มันจะสะท้อนความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวคุณเอง ถ้าคุณรู้จักและเข้าใจตัวเอง ถ้าคุณเป็นตัวเองครับ ความสัมพันธ์ในโลกภายนอกคุณก็จะรู้จัก และคุณก็จะเข้าใจคู่ที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วย และความสัมพันธ์อันนั้นน่ะก็จะยืนยาว ก็จะมีความสุขกันเอ่ออย่างยาวนาน แต่ มนุษย์บนโลกนี้ไม่อย่างนั้นครับ เขามีชีวิตอยู่บนด้วยบนตัวตนอีโก้ ตัวตนอีโก้ไม่ใช่ไม่ใช่เขา พอเวลาคุณไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น เอ่อ ที่เป็นอีโก้เหมือนกันอ่ะ หรือหรือเป็นวิญญาณก็ได้อ่ะ คุณจะคบกันไม่ได้นาน เพราะว่า ต้นเหตุมาจากคุณเอง คุณไม่ได้เป็นตัวเอง คุณไม่ได้ยอมรับความรู้สึกและอารมณ์ของตัวคุณเอง จากการเก็บกดของคุณ คุณครับวันนี้นะครับ ผมจะบอกบอกคุณอย่างนี้ ใครที่เก็บกด ใครที่ไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์นะครับ คุณจะต้องเปลี่ยน แนวคิดเปลี่ยนชีวิตสมัย คุณจะต้องมีความรู้ของชีวิตใหม่ ซึ่งผมนำมาให้คุณว่าชีวิตคุณคือความรู้สึกและอารมณ์ คุณอย่าเก็บกดไม่ได้ คุณต้องแสดงออกความรู้สึก การแสดงออกความรู้สึกวันละเล็กวันละน้อยเอ่อมันจะทำให้ช่วยคุณมีมีอำนาจมีพลังที่จะแสดงความเป็นคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ทำเพื่อตัวคุณเอง คือพยายามที่จะแสดงออกความเป็นคุณแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์อยู่ อย่างเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะไม่มีรากฐานใหม่ในการที่จะวางชีวิตใหม่ คุณจะกลายเป็นอีโก้อย่างนั้น คุณจะถูกกดถูกครอบไปด้วยอีโก้อย่างนั้น ทำให้คุณไม่สามารถแสดงออกความเป็นคุณหรือแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ของคุณได้เลยโอ้ยครับวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับ เป็นเรื่องของการเก็บกดความรู้สึกและอารมณ์ คุณเก็บกดความรู้สึกและอารมณ์ไม่ได้นะครับ คุณต้องแสดงออกครับ เพื่อการมีชีวิตที่แท้จริงของคุณโอเคครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมได้นะครับ ผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับ ผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเต็มเวลา บริจาคผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ สวัสดีครับ